หลายคนอาจคิดว่าการรับบทนายทองดีฟันขาว คงจะเป็นงานง่ายๆของยอดมวยไทยอย่างบัวขาว แต่การสู้ฉบับทองดีฟันขาวในหนังเรื่องนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เพราะต้องผ่าน 5 ความท้าทายสุดหินที่เขาต้องสู้ จากไฟเตอร์แชมป์โลกเขาต้องมาเป็นนักสู้ตามแบบฉบับมวยโบราณที่ต้องออกทุกหมัดทุกท่าทางให้หนักแน่นสมจริงที่สุด
ปัจจุบันเนี่ยคนอาจจะรู้แค่ไม่กี่ท่า แต่เมื่อก่อนมันมีท่าอะไรที่สวยงามมาก เขาก็ไปศึกษาว่าอันนี้คือของแท้ อันนี้คือของจริง ถูกต้องที่สุดในตำรามวยไทย
นอกจากต้องแลกหมัดอย่างหนักหน่วงแล้ว บัวขาวยังต้องโชว์แอคชั่นบนหลังม้าทั้งบนบกและในน้ำและบัวขาวยังต้องโดนม้าลากฝ่ากรวดหินและอากาศร้อนระอุอีกหลายร้อยเมตรด้วย
ครั้งแรกที่ได้เคยจับเชือกม้าแล้วก็ขึ้นม้าทำให้ม้ายกล้อทำให้ม้าล้มทำให้ม้ากระโดดได้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่าที่มาเล่นครับ
อีกหนึ่งฉากใหญ่ที่บัวขาวต้องต่อสู้ท่ามกลางเปลวเพลิงเพื่อช่วยคนในหมู่บ้านจากการถูกเผา
โอ้ถ่ายกันยาวนานมากถ่ายกันได้แผลได้เลือดได้ไฟลวกโอ้กันมันเละเทะเพราะนั้น
เป็นการต่อสู้ระหว่างคนแล้วก็ไฟที่กำลังลุกไหม้แล้วก็ม้าเป็นอะไรที่บัวขาวเขากล้าเล่นมาก
ที่สุดกับฉากเปรียบมวยครั้งใหญ่ที่ยิ่งใหญ่ทั้งลานประลองขนาดมหึมานักแสดงประกอบกว่า 500 ชีวิตและที่สำคัญบัวขาวต้องสู้ท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดแบบต่อเนื่องทั้งวันเพื่อให้ภาพที่ออกมาสะใจคนดูมากที่สุด
ทั้งเช่าที่ทั้งเซตลงทุนมากแล้วเป็นฉากที่ประทับใจจริงๆแล้วก็จะเอานักมวยดังๆที่ได้แชมป์ประเทศไทยในอดีตทั้งปัจจุบันเอาไปถ่ายฉากกันวันนั้น
ไม่รู้จะพูดว่าดำยังไงเขาเรียกว่าไหม้เลยผิวคือบางคนอ่ะยืนตีนพองเลยก็มีเพราะมันร้อนวันนั้นรู้สึกว่าโอ้ทั้งวันก็ประทับใจที่ทำเสร็จวันนั้น
บัวขาวที่รับบททองดีต้องประลองฝีมือชกมวยตามสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นคอกหมูกลางสายฝนริมแม่น้ำลานประลองข้างวัดด้วยการต่อสู้จริงๆไม่พึ่งพาคิวบูเพื่อแสดงให้เห็นความดุเดือดและความอันตรายของมวยไทย
บัวขาวจะต้องไปต่อยกับนักมวยจริงๆผมต้องการที่เหมือนกับบัวขาวต่อยบนเวทีเลยต่อยไงอย่างนั้นเลยไม่มีการมาตัดคิวว่าจะทำไงอะไรยังไงนะครับ
ก็ต่อยเลยครับคือเตรียมไม่รู้จะเตรียมยังไงในเล้าหมูมีความยากเพราะมันมีหมูวิ่งอยู่ตลอดเวลา โดนถีบโดนเตะล้มก็ทับหมูทับขี้หมูโอ้ยเละเทะวันนั้นครับ
เซตฉากฝนตกขึ้นมาแล้วบัวขาวก็กล้าเล่นต่อยจริงๆนะต่อยท้องนี่ซิกแพคนี่สะเทือนเลยครับหน้าก็เหมือนกับเข้าโป้งแบบกระเด็นกระดอนฉากนี้ก็ถือว่าเป็นฉากที่ประทับใจคนดูผมว่านะฮะ
เรียกได้ว่าเล่นหนังเรื่องนี้เขาต้องทุ่มเททั้งพลังกายและพลังใจกว่าจะผ่านแต่ละฉากไปได้เลยทีเดียว
ก็เพิ่งได้เผชิญกับตัวเองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับรู้สึกว่าหนังมันก็ ไม่เบาพอสมควร
ร่วมให้กำลังใจกับการต่อสู้ครั้งสำคัญของบัวขาวบัญชาเมฆได้ใน ทองดีฟันขาว 9 กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์